เอ้ยดูดูเขากระดึบกระดึบกระดึบออกมาจากขวดอ่ะ
อืม
มันหนึบ
อืม
อืมสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบุ๋มอยู่กันที่ลานโพนาเกลือนะคะ เป็นตลาดขายอาหารทะเลสดที่ใหญ่ที่สุดในพัทยานะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะไปตามหาหมึกนะคะ ที่เขารีวิวแล้วแบบว่าที่มันหนึบหนึบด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 ึบน่ะเหมือนในเกาหลีเขากินกันน่ะไปมาตามกันดูกันเลย เนี่ย ให้เราเดินไปตรงนี้นะคะ จะเป็นละตลาดเจตุกซีฟู้ดร้านนี้เหรอ ดูไปดูดิดูดูพี่เขากับหมึกในขวดดูนี่ นี่ทุกคนเราเจอแล้วนะคะ นี่ดู ร้านนี้เลยหมึกสายหกสิบบาทพี่เขาขายตัวละหกสิบนะ แล้วก็อันนั้นอ่ะตัวละแปดสิบดูมันจะอยู่ในขวดโหลแบบนี้เลย ทุกคนดูหนึบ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 มาก ยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะสดมาก พี่เขาให้
อะไรอ่ะ
เห็นไหมพี่เขาจะปล่อยให้มันออก เฮ้ยดูดูเขากระดึบกระดึบกระดึบออกมาจากขวดอ่ะ
น่ากลัวไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันค่อยออกมาเห็นไหม นี่เขาจะปล่อยให้ออกมาจากขวด
ไปนั่งไปไป
เออซูมมันจะไปหนีแล้วซูมเฮ้ย อุ้ยอุ้ยหนึบหนึบดึบดึบไม่ยอมอ้าวหนีแล้ว อุ้ย ใช่ต้องเอาขี้ออกก่อน
ฮะ
ต้องเอาขี้เขาออกก่อน
ที่เหรอ
ใช่มีตาด้วยนะ มันก็จะดึบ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 เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วทุกคนดูอ้ายซูมมาดู
โอ้โห มันดิ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ซูมมาดู
อืม
เนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นไหมเขาแถม เขาแถมโชยุให้ด้วยมันหนึบมากดูดตะเกียบด้วยนะแล้วแล้วคิดสภาพว่าตอนที่เราเอาเข้าปากอ่ะมันจะดูดปากเราไหมนะ
ใช่ดูตา
ดูดปากไหมเลือกเลือกกินก่อนนะเยอะ วิแต่ว่าหมูนาอยากกินในซีฟู้ดมากกว่า เอ้ยออกอืม ทุกคนต้องเหนียวอ่ะ
อืม
ไอ้ทุกคนฟันดีๆนะต้องกินได้อ่ะ เหนียว นี่ ริมทะเลแบบนี้เลย ริมทะเลดูดู
โหติดเลยอ่ะ
<laughs> เอาอีกเอาซีฟู้ดอีกเอาซีฟู้ดอีก ยังเห็นไหมมันหนึบ
อืมสดไหม
อืม เดี๋ยวมาก มันติดให้น้ำป่ะอ๋อ เนาะ อืมส่วนอันนี้มันจะ ส่วนลำตัวเขาเนี่ยมันจะแบบเหนียวเหนียว
ใช่
เหนียว
พวกคนฟันดีจริงๆอ่ะทำกินได้ร้านเนี้ย
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะกรอบ มันจะกรอบกรอบกรุบกรุบ
แต่คราวนี้เนี่ย ดู
โอ้นี่ดิ้นหนีเลยเนี่ย
อืม มันยังหนึบหนึบสดๆอยู่เลยอ่ะ
จิ้มอ่าจิ้มวาซาบิ
ใส่วาซาบิด้วย ระวังตกนะครับ
ผม ผมไม่ตกหรอกครับ
อือหือเป็นไง ถ้าถ้าหนวดมันนะมันจะแบบกรุบกรุบใช่ไหม
อืม ของเสียง อืม
เห็นแต่หนวดเธออะ
<laughs>
<laughs> อ่ะ อือหือ
แม่แม่เมื่อกี้เสียงท้องไง
เสียงปลาปลาเคี้ยวดังกรุบกรุบกรุบเพราะมันมันมันสดไง
ไหน นะขอขอขอหน่อย
อืม
อ๋อให้ซูมฟังหน่อย
เสียงกรอบเหมือนกรอบกรอบ
ใช่ มันดังกรุบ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 
แช่มดังกรุบกรุบกรุบ
ใช่กินแบบ สดๆ แล้วก็ริมทะเลแบบนี้วิวที่นี่หาไม่ได้แล้วนะทุกคนต้องมาลองนะคะ
น่ะดูมันดิ้น
ที่ตลาดเจ๊จุกซีฟู้ด
ดูมันดิ้นด้วยนะเนี่ย
อ่า ยังหนึบๆอยู่เลย โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะไปรีวิวร้านไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ
นะ
สวัสดีครับ